สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News อั๋ว จุฑาทิพย์ เผย ถูกยกเลิกพาสปอร์ต หลังตำรวจมีหนังสือถึงกรมการกงสุล อั๋ว จุฑาทิพย์ ศิริขันธ์ ได้โพสต์ทวิตเตอร์ระบุว่า ชีวิตนักศึกษาปี 4 ที่กำลังจะเรียนจบ และวางแผนทำนั่นทำนี่เยอะมาก เมื่อคืนรู้มาว่าโดนยกเลิกพาสปอร์ต จากคดีทางการเมือง ออกนอกประเทศไม่ได้แล้ว ชีวิตโคตรพัง โดยเธอได้โพสต์ภาพหนังสือสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์ถึงอธิบดีกรมการกงสุล กระทรวงการต่างประเทศ ขอให้ยกเลิกหนังสือเดินทางของผู้ต้องหาคดีความ ความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรจำนวน 11 คน ทั้งขอรับข้อมูลเพิ่มเติม กรณีหากมีพฤติการจะหลบหนีไปต่างประเทศ และล่าสุดสถานการณ์ทางคดี เพื่อให้การใช้อำนาจตามระเบียบ และเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายและสอดคล้องกับแนวทางที่ปรากฏในคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในการพิจารณาเกี่ยวกับหนังสือเดินทาง ตามหลักแห่งความจำเป็นและหลักแห่งความได้สัดส่วน ทั้งยังระบุว่า ผู้ต้องหารายชื่อดังแนบ คณะทำงาน มีความเห็นสมควรสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดในความผิด ข้อหาการร่วมกันกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชน ด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใด อันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งมั่นแห่งรัฐธรรมนูญ ซึ่งขณะนี้คดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างการประชุมพิจารณา เพื่อสั่งคดีของพนักงานอัยการอาญากอง 10 สำนักงานอัยการสูงสุด บุคคลดังกล่าวจึงยังเป็นที่ต้องการตัวเพื่อดำเนินคดี ซึ่งอั๋วได้ระบุภายหลัง จากการที่มีคนมาแสดงความคิดเห็นให้ลี้ภัยว่า ยังไม่อยากลี้ภัย อยากมีอิสระในการใช้ชีวิต ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ